เอาเร็ว
มันเลยมันเลยมันเลย
อืม โอ้ไปนู่นแล้ว เจ็ดสวิงด้านนอกมาแล้วครับเจ็ดเจ็ดปลาปลาเจ็ดเจ็ดปลากินครับปลากิน
โอ้แล้วแล้ว
อืมไม่อยู่ อืม
ยุ่งแล้ว
อือหือ อือ เจ้าปอน หลุดหลุดแล้ว หลุดแล้ว ปลาอยู่ดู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  ปลาอยู่
ปลามาแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันคลองบ้านในไร่อีกครั้งครับวันนี้มาตกขี้ตังอีกนะครับกลับมาหมายเดิมที่เดิมเวลาเดิมปลาเดิมครับแต่วันนี้พิเศษครับผมใช้นี่ครับ ตะกัวมิสเตอร์ปาน Fishing on Tour ของน้องปานนะครับให้ผมมาครับผมก็เลยเอามาใช้แทนตะกั่วเดิมที่ตกนะครับนี่ครับ ผูกง่ายครับเป็นตะกั่วแคโรไลนา rig นะครับแต่ผมเอามาตกหน้าดินลอยทุ่นอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมครับเป็นตะกั่ว สิบห้ากรัมนะครับ ลองดูครับ ก็ถ้าใครสนใจตะกั่วแคโรไลนา rig ก็ลองดูได้ใน Shopee ก็มีนะครับนี่ครับ Fishing on Tour มิสเตอร์ปานครับผม มาครับลุยขี้ตังกันครับวันนี้หลังจากไปหาปลานู่นปลานี่มาใช้เหยื่อกุ้งเหมือนเดิมนะครับตั้งทุนเรียบร้อยครับเดี๋ยวลองดูครับวันนี้มีผลงานไหมครับ มาครับ วันนี้ใช้อยู่เหยื่อกุ้งเหมือนเดิมนะครับเบ็ดตาเล็กเหมือนเดิมครับเบ็ดเบอร์เจ็ดนะครับ ครับ ตีสาม สามห้านาที กำลังดี ว่าดีเวลาดีมีปลา วันนี้ตะกัวหมานตะกัวหมาน เอาแล้วเอาแล้ว นั่นไง เอาเลยปลา มาครับพร้อมครับ ลุย ลงไปแล้วครับเหยื่อแรก
มาดิมาดิ
มีปลาเล่นทุ่นผมนะครับ เห็นไหมครับ มีปลาเล่นทุ่นครับนั่นครับ
เราเหยื่อหมดไปแล้วนะครับ
นั่นครับ นั่นครับ
เหยื่อที่สองครับ
มีปลาเล่นทุ่นนะครับเมื่อกี้ ปลาออกไปแล้ววัดอืม มีปลาเว้ย ปลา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 แต่ว่าปัญหาคือ ลืมเอาลังนู่นมาโยนใส่เรือเดี๋ยวให้แทงตีนเช็ด <laughs> เมื่อกี้มีปลานะครับฮะ
ไอ้ไอ้ไอ้แรกอะ
หาวิงอ๋อไอโดก็พอน ไอ <coughs> ลังโฟม ต้องให้เต็มลังที่วันนี้ เนี่ยเนี่ยตอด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  ลงปุ๊บตอดปั๊บครับ นั่นครับเห็นไหมครับ ตอดแล้วครับตอดแล้วครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับ ตอดครับตอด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  เดาะมะไหมวะ ตอดอยู่นะครับปลาเล่นทุ่นอยู่นะครับ นั่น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 วัดอืมปลาได้วะ ปลาได้นี่คิดตังนักซึ่งแน่เลยกินวันนี้ ต้องวัดต้องวัดมาเอ้า ต้องขยันวัดกับมันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรู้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 ตอดแล้วตอดแล้ว มันมา มันมาแล้วมันมาแล้ว
มันมาแล้ว
มันมาแล้ว ปลา
พัด
เอาแล้วโย่ก็บอลโย่โย่โย่แล้ว ปลาได้ปะขี้โอขี้ตังขี้ตังขี้ตังเจ็ดได้ได้ได้ไอ้นู่นไอ้นู่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีตอนตีตอนเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็บอลเดี๋ยวขี้ตังหน้าแห้ง ดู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 มาแล้วครับขี้ตังตัวแรกเราครับ ตัวไม่ใหญ่ว่าใส่มันตอนเบา อ่า
เองแล้วครับ
มาแล้วครับตัวแรกตัวแรกตัวแรก หน้าแห้งแทงหน้าแข้งครับ
จม
เออกลืนเลยนั้น ตัวแรกมันซับจริงๆเลย
เลยเอาแล้วไม่ควรไม่ได้เอามา
อ่าทำเปลือเดี๋ยวนานแย่งงี้แล้ว
เยงไม่เยงไม่เยง ต้องเลยนั่นมาหยอก
เอาที่ดันเคยดันเลย <laughs> บ่ไปปลาเลาะกินเยอะมาเด้ มัดต่อเรือเพื่อได้ พาผักผัวเมาเรือไปข้างนอกที <coughs>
ว่านี่ของปลอม
เอาเร็ว
มันเลยมันเลยมันเลย
อืม
เอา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 นู่นนี่
อู้ไปนู่นแล้ว เจ็ดสวิงด้านนอกมาแล้วครับ
ไอ้จีแล้วไอ้จะไหน ไปวะโอ้มัน
อืม
ไม่ใช่พวงไอ้เด็กเลยนะ
เรียบร้อยครับมาแล้วครับขี้ตังเรา ขอบคุณครับเอาเร็ว
เดียวกัน ฮะ
เอ้ยจีเกือบไป
ชุดเดียวกันเลย
ปลาด อืมมาแล้วครับขี้ตังหน้าแห้งนะครับตัวทับโก้ให้ดัง
เดียวชุดเดียว
อืม
เดียว
ส่วนนี้เป็นขี้ตังหน้าแห้งซ้ายไม่ใหญ่นะครับ
ผมตั้งนานแล้ว
เอายู่เร็วเชดเอาหน้าแห้งแล้วเดี๋ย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 ว
ตามกันเลยครับได้เดียวกัน
เอา มา
ได้เดียวกันเลย
เออ
คนในนี้ หนึ่งหนึ่งเท่ากันนะครับ
พามา พามา พามา
หนึ่งหนึ่งเท่ากันแล้วนะครับโอ้เท่ากัน
พามา พามาเอ อโย่
เท่ากัน
เรียบร้อยครับคนละแต้มแล้วครับงานนี้
อ่าอ่าเอาตุ้งนั้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็บอลเดี๋ยวทุ่ง
อ่าเท่ากันเลยเท่ากัน
ทุ่งทุ่งไรก็บอล
อยู่ฮะ
ทุ่งทุ่งทุ่งเบ็ดเลย
เออเยอะอยู่เลยไอ้เลย
เอา
เท่ากันเจ้าแล้ว
ของเราถุงหมานทำงานแล้วนะครับวันนี้
เจ้าแล้วนะครับเจ้า
นี่ครับสามแต้มแล้วครับคนละแต้มครับได้ปลาแกงกันแล้วครับ เอาลุด <laughs> ลงทุ่งไปแล้วขึ้นมาแล้ว ระวังหน้าแข็ง
ดึงไปจมมุมกว่าเฉย
อืม
กาดหรือ
เดี๋ยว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 
วันดึงตุ้งไอ้ถิ่น
เดี๋ยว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 
จมมุม
ในทุ่งเฉดนะ
ตุ้งอยู่ในอยู่ที่เตาครับ
ระวังหน้าแข็ง
ไปเราเก็บแล้ว
อืม กินอยู่ตั้งนานเลยนั้น
วันและกำลังใจดีเยี่ยม
อืม
อยู่อยู่กับผมว่างไหมไม่รู้
เอากินอยู่นานแล้วนะ มาอีกแล้วครับตัวที่สามครับผูกเบ็ดดังซื้อแล้วตัวนี้ โอ้
โอ้ย
กินตั้งหนังสือครับอู้เค็ม
ได้เรียนแล้ว
ก็บอลจับไอ้นี้เลยก็บอลจับไอ้นี้เลยเออ
ได้เรียนแล้วได้เรียนแล้ว
เอาเลย อืม
หนักกว่าเดิมแม่ทำไรแล้วอ่ะ
กินว่างไหมวะ
ถอนแรนักเจอเจอตัวนี้นักคึด
แล้วก็ไป
เออนักคึดเลย
ต้องหากันไปตกที่ตังหลาก่อนเท่านั้น
คันนั้นแน่คันวันก่อนั่นคันของวีแบดนั่น
แต่ไม่เอาไว้กัน
คันหน้าดินเทนั่น
แต่เดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนใจนะ
เออ เอามาชิดชิดฟักฟักชิดชิดปลากินครับปลากิน
โอ้ลาแล้ว
อู้ไม่อยู่ เอาอุ้ย
โดน โดนโดน ลูกตัด
เอาก็บอลปลาอยู่ไหมนั่น
ไม่ยุ่งเลยไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
อยู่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 ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปก่อน ไปเลยละเอาขี้ตังอืมเดี๋ยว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 ยกเลยยกเลยเออระวังลั่งไอ้เจ๊ระวังลั่งเจ๊ ได้อะของโกยนี่นี่ หัวมันแล้ว
ดีใจเก๋มายุกแกกูแล้ว
โอเคนะขี้ตังตัวเล็กสมุดปก
ร้อนข้างหลัง
ตอนตาเล็กเลยวะ
ที่กลางตีเลยแล้ว
อืมปลาเล็กอะ ลูกบาง ได้กี่ตังครับ
ไอ้นั่นกลมกันนะนายปลานั่นนะ
อะไรอะเข็ด
ได้เดี๋ยวเสียปลานี่นะ
กลางกัน
ไม่กลางไม่กลางที่ผมได้เดี๋ยว
เอาปลาแปน
ครับ
เป็นโน่ปากเป็น
คมไหม
นี่อะไรตรงกลางๆนี่บอก
โอ้ปากเป็นกบ มันเหมือเหมือมันดี
เคเงียบ
เกตำกาซ่าอยู่ไม่ใช่นางเป้านั่นน่ะ
อืม
โอ้ยโดนแล้ว
เร็วมันเร็วมันเร็ว มันเร็ว
อืม
มันเร็วเอาเอาเราวิ่งเราวิ่งเราวิ่ง
อืม อืม
โอ้ยยิบ
<laughs>
ดูอยู่ดู
ตามกูอยู่โน่เร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ก็มัน
เอาเร็ว
ติดบัวหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอาวิ่ง
มันเร็วเราตามก็รู้โอ้ยหัวโยโย่
โอ้ยมาแล้วครับหน้าแห้งตัวที่สองผมครับ
หน้าแห้งแล้วครับ
หน้าเหี่ยวทุหน้าแข็งก็ไปหน้าเหี่ยวเลยได้นี่
หน้าแข็งไอ้นายกแกแล้ว
อืม
คนนึงได้คนนึงตรงยอดเลย
นู่นย้อนอยู่เต็มมันนู่น
เอ๊ะมันต้องก็
นู่นว่าเต็มเลยอยู่โอเค ตัวนี้ไซส์สวยครับ
ขาเจ้าเผงเพ่งเจ้าผางนี่เอาแต่มันเยื่อดิอ่ะ
เอาแล้ว
แต่มันเยื่อที่นั่นตั้งไว้เลยตัวแล้ว
โอ้ตาย
ตาต่อเป็ดเล่นเล่นเล่นแค่ติดวะ
แล้วมันคืนมาซะ
อืม
คือเอาหลานออกมาเองเว้ยเอื้อเดี๋ยวอย่าอย่ากินกับมันนะนะเอื้อเดี๋ยวว่า
ตัวนี้ไซส์สวยนะครับ อืมไซส์สวยไซส์สวย อืม
ดูดูดูเจ๊เกิดคิว เจ๊เกิดคิวเจ๊เกิดคิว เจ้าเราจะเล่มนึง
ไปถึงได้เลยนะเห็นนะ
ได้เลยไม่ได้แล้วทีนี้
เออ
ได้พรุ่งนี้ก็ไม่ได้แล้วได้ ได้แต่ตัวนี้ไงได้ ไม่ได้แล้ว ดู
ใจหมดตัวตอนนี้หลาเลย
ฟูงมันแน่เฉด เป็นฟูงเลยฐานั้นนะ อืม
โอ้ยกวนโดนแล้ว
มาก่อน มาก่อน อะไรหนังสือหนังสือก็บอกนะผมมาแล้วหนังสือเกี่ยวยักษ์ติดพุงไหม ตัวที่สามครับคิดตังหนังสือครับ อะไร เออ เป็นขี้ตังหนังสือนะครับตัวไม่ใหญ่นะครับ อยู่แล้วก็พอน เดี๋ยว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  ขีดตังนะแหง โอ้หนังสือหนังสืออ่าเรียบร้อยเรียบร้อยเออตัวใจแถวแถวนี้เลยแต่ว่า ตัวไม่ใหญ่เลยวะนะ อืม นี่หนังสือเหมือนฟูกเลยก็พอเนอะ แต่แต่ตัวไม่ใหญ่นี่ ที่มันกินนี่รู้เลยนี่มันหนังเพนี่ยึกจักยึกจักยึกจักเบาๆ เนี่ยที่ตังหนังสือนี่ เอานี่ติดไอ้นานนี่ที่กลาง ใช้เศษเยื่อก็ได้ก็พอเนอะเศษเยื่อก็กินนี่ เออเศษเยื่อก็กินแค่นี้ มันดูดลงไป อืม แทง เอาแล้ว อืม ขี้ตังเป็นฟู่เลยขี้ตังทางคลองเลย ตังทางคลองเลยงานนี้บ้าจริง ไอ้ที่ตอนตอนเรานี่มั่นเปะนี่
อะไรอย่างงี้
เออ
อะไรกันไว้เนี่ย เอาไป
อู้
ยุ่งเร็ว
อือหือ
ไปแบบนี้
อือหือ อือหลุด
โอ้ยัง
หลุดแล้ว ตัวใหญ่กว่ามันนะ หลุดเลย มาจริง สายย่อเนี่ย ตัวใหญ่นะตัวนี้
จะไม่ได้เลยนะ
เออ
ใส่ย้อนเสียรัก
หลุดแล้วว่าตัวใหญ่ละ
ใส่ย้อนเสียรัก
อืม
ได้เลยเนี่ย
หลุดแล้วครับ นั่นก็พอนก็พอน
ยอมมึงกู
อืม อืม
เนี่ย
อืม
ใจเนี่ย
อืม น่าเชื่อตอนนั้นลุดเจ้ย ไอ้นั่นขี้กาไงนั่นนะ
ว่ามันต้องคิดได้
เออขี้กาไงนั่นนะ จากใต้ตึงเลยนะถ้านักขี้ตังถ้าถ้านักคอยวัดถ้าเบาขี้กลาง ขี้กลางใช่ไหม มาแล้ว เจ้าพล
เกี่ยวกับ
หลุดหลุดแล้ว หลุดแล้ว
เดี๋ยวติดตามไว้นะ
ปลาอยู่ดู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 
โอ้ไปยุกไปยุก
อยู่
โอ้ปลาหมาลังเลย
อืม
ตั้งชุ่มตั้งชุ่มตั้งชุ่ม
อืม
ตั้งชุ่ม
ไม่ใช่นาแหง
เอ็มดำมา
เอ้ยขี้ตังหน้าแห้งครับเรียบร้อยครับร่นไปนู่นเลยไปดอกวิวถ่ายเรือ เออไปอีกแล้วครับ
ฮะ
สี่
สี่ต่อห้าแล้ว
อืมตัวนี้ขี้ตังหน้าแห้งนะครับ
ห้าแล้วครับ
แซบหน้าแข็งเลยทุบไปหนึ่งแหม ไปดอกวิวดูเลยเลย ตัวไม่ใหญ่เดี๋ยววันนี้นะ
โอ้ทุกเรื่องเต่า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 กันหมดเลย
อืม ผงแดงไงจะกินกลางมันนะผงแดงชอบ กลับแล้วนะครับวันนี้ครับ กับตะกัวหมานของมิสเตอร์ปานนะครับใช้ได้อยู่นะครับสิบห้ากรัมครับ ใช้ตีแคโรก็ได้ตกหน้าดินก็ได้นะครับแล้วก็ผลงานวันนี้ครับได้กันทั่วหน้าครับ ผมได้ไปสี่ตัวครับหนังสือหนึ่งตัวหน้าแห้ง สามตัวครับของกุพลได้ไป
หกห้าตัว
ห้าตัวอู้ปลากินครับปลากินครับปลากินปลากินปลากิน ปลากินปลากิน เดี๋ยวนะครับจะปิดคลิปปลาพาวิ่งครับเดี๋ยวสุดท้ายครับ นั่นครับเห็นไหมครับ นั่นครับไปแล้วครับ มาแล้วครับเดี๋ยวสุดท้ายเรานะครับ ขายที่อะไรท้าวิทไม่ทัน ครับ เนี่ยพาเยื่อก็วิ่งอยู่ก็ปิดคลิป โควิดไม่ทัน เดี๋ยวเราดูตัวนี้ก่อนไหมครับ เดี๋ยวผมปิดคลิปก่อนนะครับ ถ้าได้ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูหลังปิดคลิปนะครับ ฮ่า มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ เห็นไหมครับ วัดไม่อยู่ ไปก่อนครับคลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวถ้าได้ปลากับเหยื่อชิ้นนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูหลังปิดคลิปนะครับ เป็นชิ้นเล็กๆ เหยื่อชิ้นสุดท้ายครับ ก่อนปิดคลิปครับ นี่ครับ ชิ้นเล็กนิดเดียวครับ ไปก่อนครับคลิปนี้ สวัสดีครับ จะได้ดูไหมเนาะ <laughs> เอฟ ซี จะได้ดูกับปลากับเหยื่อชิ้นนี้ไหม